ตัวนี้ก็คือรุ่น FD-L ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ นี่ เขาจะมีสีสีให้เลือกตามนี้เลยนะครับ สีขาว สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีเขียวครับ ตัวอย่างที่นำมาให้ดูวันนี้เป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูออกโทนแบบนี้นะครับ รุ่นนี้มีความพิเศษมากเลยนะครับ เพราะว่าเขามีเรื่องของไฟสถานะบอกด้วยนะครับ นี่เปิดเบอร์หนึ่ง เปิดเบอร์สอง เปิดเบอร์สาม จะมีไฟ แอล อี ดี บอกเลย นอกจากจะปรับได้สามระดับแบบนี้แล้วนะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่เขาสามารถ เลื่อนขึ้นลงนะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ด้วย เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ทุกคน เขาสามารถปรับสายได้ด้วยนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นเหมือนพัดลมตัวใหญ่เลยเนาะ นี่ อย่างนี้ครับ ลมดีสายดีด้วยนะครับ ทุกคน เวลาที่เราจะล็อกนะครับ ล็อกทิศทางไม่ให้มันหมุนก็ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ ดึงแกนอันนี้ขึ้นเขาก็จะหยุดหยุดการส่ายนะครับ นี่นอกจากจะส่ายได้แล้วนะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้แบบนี้แล้วเขายังสามารถปรับมุมก้มเงยได้เยอะมากเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นี่ก้มต่ำๆก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้อยู่บ้าน ใช้ไปเที่ยวไปที่ทำงานนะครับ ไปตลาดนัดไปขายของ บางคนมีเพชรลงเพชรเล็บอะไรต่างๆนะครับ อันเนี้ยใช้ได้ทุกสถานที่เลยนะครับ